สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหุ้นเช่นเคยนะคะ กับนิเคนะคะ นิเคอินะคะ เช้ากับบ่ายนะคะ แล้วก็จะมีจีนนะคะ แล้วก็หุ้นไทยนะคะ หุ้นไทยวันที่ ยี่สิบแปด น่าจะปิดเนาะ วันที่ ยี่สิบเก้า เปิดหรือเปล่าเนาะ แอดก็ไม่แน่ใจนะคะสำหรับหุ้นไทยนะคะ ปิดกี่วันแอดก็ไม่รู้ ก็จะลงให้ปกตินะคะสำหรับหุ้นไทยเนาะก็เปิดวันไหนก็ค่อยลุ้นนะคะ ก็จะมีนิเคจีนฮั่งเส็งแล้วก็ไทยนะคะ ก็จะรวม รวมยอด ที่เดียวเลยนะคะ ถ้าวันไหนแบบรีบๆก็จะรวบรัดตัดตอนไว้ที่เดียวจบครบทุกสูตรนะคะ ก็สำหรับนิเคนะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ ยี่สิบเก้า ก็มาสรุปวันที่ ยี่สิบแปด กันก่อนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อความบันเทิง ชมเพื่อความลุ้น ชมเพื่อความสนุก ชมอย่างมีสตินะคะ ก็มาสรุปนิเคกันเลยนะคะ นิเคเช้ากับบ่ายนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ให้เด่น ห้า กับ เก้า นะคะ เน้น ห้า นะคะ แอดก็ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ แอดอาจจะเจาะไม่ได้ เป๊ะๆทุกคู่ทุกวันเนาะ ก็ไม่ได้รูดนะคะ ก็เน้นให้ ห้า นะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด เนาะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ก็เน้นให้ ห้า นะคะ ชอบ ห้า เนาะ ก็ห้ามาจริงๆนะคะ รอบเช้ามา สี่ห้า ดูสิ เจาะ ห้าเจ็ด ห้า ห้าห้า ห้าสาม ห้าสอง ห้าศูนย์ ไม่มาเลย มา สี่ห้า นะคะ ห้ามาจริงๆนะคะ มาตัวชอบด้วยเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ถ้าเน้นให้แบบนี้ถ้าใครไปตามแล้วก็รูดก็โอเคนะคะ รอบเช้ามา สี่ห้า นะคะ มาดูรอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายก็มา ห้าหกอีก ห้าหก ก็ไม่มีอีกนะคะ ก็หลุดนะคะสำหรับสายเจาะนะคะ มาแต่สายวิ่งรูดนะคะ ห้า เน้น ห้า นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เน้นให้ ห้า นะคะ ก็ถ้าใครรูดใครวิ่งใครรูดก็ ยินดีด้วยนะคะสำหรับสายเจาะก็ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ก็หลุดเนาะสำหรับสายเจาะนะคะ ก็ไปลุ้นต่อใน นี่ จีนเนาะ หุ้นจีนนะคะ หุ้นจีน หุ้นจีนวันนี้หลุด หลุดหมดเลยนะคะ ตัวเด่นไม่มาเลยชอบชอบห้าห้าไม่มาเลย มาสี่กับหก สี่กับหกกับสองเนาะสี่กับสอง ให้ห้ามาหกให้สามมาสองมาสี่ วันนี้หลุดนะคะสำหรับจีน ก็ วันนี้ก็จะรวมให้เลยนะคะ ก็มา สรุปฮั่งเส็งให้เลยนะคะ ฮั่งเส็งวันที่ยี่สิบแปดนะคะก็ให้เด่นที่สี่กับห้านะคะก็ฮั่งเส็งเช้ากับบ่ายนะคะก็รวมยอดทีเดียวเลย เช้ากับบ่ายเช้ามาเจ็ดหนึ่งหกกับสองเจ็ดนะคะ เจ็ดหนึ่งหกกับสองเจ็ดเด่นสี่กับห้าไม่มาอยู่แล้วนะคะรอบเช้าก็หลุดไปนะคะ ก็มาดูรอบบ่ายนะคะรอบบ่ายก็ มาตัวเด่นตรงๆเลยนะคะสี่ห้าเต็มๆเลย ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่โชคดีนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่โชคดีก็ วันที่ยี่สิบเก้านี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทั่วหน้านะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะทุกสูตรทุกแนวทางนะคะ ดูซิมาแปดแปด ให้ห้าห้ากับสี่สี่ ก็สำหรับหุ้นไทยหุ้นไทยก็น่าจะปิดเนาะวันที่ยี่สิบแปดก็ น่าจะหยุดนะคะ อืม ก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่ยี่สิบเก้ากันเลยนะคะวันที่ยี่สิบเก้าก็รวมยอด ทีเดียวจบครบทุกสูตรเลยนะคะ วันที่ยี่สิบเก้าก็ตรงกับวันพฤหัสเนาะ วันพฤหัสบดี ก็ไปต่อ ให้นิเคก่อนเลยนะคะ ให้นิเคก่อนเลย วันที่ยี่สิบเก้านะคะเดือนเจ็ดปีหกสี่นะคะกับนิเคนะคะนิเคอินะคะ ก็ตัวเด่นส่วนมากจะมานะคะตัวเด่นจะมาทุกวันอยู่บางทีแอดอาจจะเจาะไม่เข้านะคะก็สายวิ่งสายรูด ก็ รูดเลยนะคะ วัดใจไปเลยสองตัวเด่นใครชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะ สำหรับนิเคนะคะนิเคก็จะให้ สำหรับนิเคนะคะก็ เด่นนะคะ ก็วิ่งได้รูดได้นะคะ เจ็ดกับแปดนะคะก็เจาะให้คู่เด่นเลยนะคะ เจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์นะคะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า ก็เจ็ดเก้านะคะก็มีแถมเจ็ดเจ็ดด้วย บางวันก็แถมนะคะบางวันก็ลดนะคะแล้วแต่นะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะคะ แล้วก็แปดหกแล้วก็แปดแปดนะคะแถม ลดแลกแจกแถมจ้ะ คู่เด่นนะคะเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะแล้วก็ เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดนะคะ เจ็ดศูนย์ แปดสามแปดหก แปดศูนย์นะคะ ก็จีนนะคะ จีน เช้าบ่ายนะคะ จีนก็จะให้เด่นนะคะ สองตัวเด่นเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะวิ่งได้รูดได้นะคะสำหรับจีนนะคะก็ให้เด่นที่หนึ่ง กับห้านะคะ หนึ่งก็จะมีหนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งเก้า หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งสองนะคะ บางวันก็ลดบางวันก็ แถมนะคะวันนี้ก็ไม่แถมนะคะ สำหรับห้านะคะก็จะมีห้าเก้านะคะ แล้วก็ห้าแปด ห้าหกนะคะ แล้วก็ห้าสอง ก็ห้าห้านะคะ ห้าห้านะคะคู่ที่ชอบนะคะก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองนะคะหนึ่งเก้า แล้วก็ ห้าเก้านะคะห้าแปด ก็คู่ที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะคะนี่ก็สำหรับหุ้นจีนนะคะท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะลืมตัวเด่นนะคะก็หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ ให้หนึ่งห้าห้าหนึ่งด้วยนะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับจีนกับนิเคนะคะต่อไปก็จะเป็นไทยกับฮั่งเส็งนะคะ โอเคนะคะ
คือดีเลยมีคน
ไปก็จะเป็นหุ้นไทยกับฮั่งเส็งนะคะหุ้นไทยกับฮั่งเส็งนะคะ สำหรับหุ้นไทยนะคะวันที่ยี่สิบเก้าเนาะก็จะเปิดหรือเปล่าแอดก็ไม่แน่ใจนะคะก็ให้เด่นที่สองรูดสองเหมือนเดิมนะคะยังตามสองอยู่นะคะ ก็ยังตามสองอยู่นะคะ วิ่งสองรูดสองนะคะ ก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ก็ท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นฮั่งเส็งนะคะ ฮั่งเส็งนะคะฮั่งเส็ง ฮั่งเส็งนะคะฮั่งเส็งก็จะให้เด่นที่สองกับหกนะคะก็วิ่งรูดที่สองกับหกใครชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะก็เจาะให้ก็เจาะให้สองหกเลยนะคะ เน้นให้สองหกแล้วก็สองห้านะคะ สองหนึ่ง สองสี่สองสองนะคะ ก็หกศูนย์หกเจ็ดแล้วก็หกหกนะคะสำหรับฮั่งเส็งนะคะ หุ้นไทยกับฮั่งเส็งนะคะก็แคปไว้จดไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ขอขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ